ขอบคุณค่ะ คุณแม่แคทรียา ขอให้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผลไม้ออเดอร์จากคุณแม่แคทริยาด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ อ่าพี่สร้อยเพชรก็จะได้ทานผลไม้จุกๆไปเลยนะคะอ่าเด็กๆก็ช่วยกันป้อนนะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้จัดป้อนให้พี่สร้อยเพชรได้กินตอนเช้าเลยนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ ทุกๆตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ พี่สร้อยเพชรขอบคุณค่าก่อนเร็ว จ้าสวยๆก่อน เสียงด้วยดังๆ <laughs> เด็กๆก็จัดเสิร์ฟจัดป้อนแล้วนะคะ
บอกว่ามือจับไว้ครับบอกว่า
ให้พี่สร้อยเพชรได้ทานก่อนนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ ยามเช้านะคะ วันนี้แดดก็แรงอีกแล้วนะคะ ช่วงเย็นน่าจะฝนตกอีกนะคะ วันนี้ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ โอ้กระเด็นกระดอนนะคะพี่สร้อยเพชร มีคนมานั่งเฝ้าด้วยนะ ถึงกันมานั่งเฝ้านะคะ สร้อยเพชรได้ทานแล้วนะคะมุมนี้จะมืดมากเลยนะคะ ให้พี่สร้อยเพชรกินให้หมดก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บายบายบาย ค่ะ พี่สร้อยมีขนสีขาวด้วย
ขอบคุณคุณแม่แคทริยามาก ๆ เลยนะคะสำหรับออเดอร์ในวันนี้นะคะอ่าก็ขอให้คุณแม่ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
เฮ้ยอันโลเป็นไรกินไม่เป็น
วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ พี่สร้อยขอบคุณค่ะแม่ก่อน
จ้าแล้วจ้าจ้า
จ้าสวยๆค่ะ
เสียง
เออ ไม่มีเสียงแล้วเพราะกินอยู่
แม่ใส่มือ
ค่ะ